อ้าว
สวัสดีค่ะ น้อง nabeeindee วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำคลอดหมูนะคะ นี่ค่ะลุงหนูกำลังทำอยู่ค่ะ
คลอดหรือยัง
กำลังคลอดค่ะนี่ค่ะอยู่ในนี้
เอาถ่ายเลยดิทันละเดี๋ยวออกมา
คลอดได้กี่
คลอดได้
เลยเนี่ย
ได้กี่ตัวแล้วคะ
สี่ตัวแล้วค่ะ
สี่ตัวแล้ว อุ้ยกำลังออกแล้วค่ะไปดูเร็ว
โอ้
นี่กำลังออกแล้ว ออกมายังคะ
ออกมาได้ยังออกมาได้ยัง
ออกมาแล้ว
อู้
นี่คือ
นานออกมาแล้ว
นี่ค่ะ นี่คือหมูแรกเกิดนะคะ
อืม โอ้โหหงายแองแมงเลย
จากนั้นก็เดินได้เลยค่ะ
เหรอ เก่งจังเลยเนาะ
ไม่เห็นเหมือนคนเลยค่ะ
นี่ลุงทำอะไรเนี่ย อธิบายสิ
ตอนนี้ลุงกำลังเช็ดตัวให้หมูนะคะ
เขาทำอะไรต่อคะ
กำลังเช็ดอยู่
เช็ดแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็เอาเส้นๆอะไรแล้วก็ไม่รู้ออกจากตัวหมูค่ะ
เพราะ
เขาเรียกว่าสะดือ
เหยื่อเหยื่อ
ไม่ใช่ค่ะ ไอเนี่ย
อ๋อ เยื่อ นี่ไงสายสะดือที่นาบีถามแม่อะ
เพราะ
ทำได้ไหม
จำได้
เออทำไมคนเราถึงมีสะดืออ่ะที่นาบีถามแม่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแม่บอกนาบีแล้วนะ
รู้ไหมเราอ่ะสะดือคือช่องทางสำหรับ
อืม
การกินอาหารของหมูตอนน้อยๆในท้อง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือคนนั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วปู่กำลังจะตัดสะดือหมูนะคะ
เออ หนูทำอะไรก่อน
ดึงลง
เอาได้มัด
ปู่ต้องเอาได้อะไรสักอย่างมัดก่อนค่ะ
อ๋อ
เพื่ออะไร
อืมจะได้ตัดได้ง่ายมากขึ้นมั้งคะ
อืม
เนี่ยตรงปลายมือนั่นเนี่ย
อืมตึ๊บ
เรียบร้อย
เหยียบย้อยเลย
อ้าว
อ่ะ แม่หมูยืนแล้วค่ะ
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วคะลูก
อันนี้ตัวตัวที่ห้าแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ตัวที่หกค่ะ
อืม
หืม
เอ้ยไม่ใช่ตัวที่ห้าค่ะ
เอ้ยเท่าไหร่แน่
สับสน ห้าค่ะ
ฉีดสเปรย์
อ้าว
ห้า
ขอบคุณค่ะ
ฉีดน้ำเหล้า
นี่นะคะ หมูน้อยอือ
โอ้ โอ้วันนี้จะได้กี่ตัวคะ
วันนี้น่าจะได้สักประมาณเจ็ดตัวค่ะ
จริงเปล่า
อืมเอาแค่นั้นนะ ไม่เอาน้อยเถอะหรอกเจ้าที่แล้ว
อ๋อ
สิบสองตัวไปเลยค่ะ
ลุงได้ เจ้าที่แล้วลุงได้ตั้งสิบแปดตัว
โอ้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ น้องหมูสิคะน่ารัก
ชอบไหมคะ หมูอ่ะ
ชอบค่ะ แต่ว่าไม่มีที่เลี้ยง นี่คือความสุขสมของหนู
ไปสิ
อันนี้นี่ก็คือแม่ของมันนะคะ
เตรียมเฉพาะไม้ละ
อืมมาอีกแล้วนาบีมาอีกแล้ว
กำลังจะมาแล้วค่ะกำลังจะมาแล้ว
หนูไม่กลัวเลือดเหรอ หนูยืนดูอะฮะ
ก็กลัวแหละค่ะ แต่ว่าก็ทำได้แค่ยืนดูตด
มาแล้วพ่อ
ตด
อุ้ย
อึ
ครับ
นาบีเบ่งช่วยหมูสิ ออกมาแล้ว
อ่าหมูน้อย
สายพ่อเก่าเริ่มมาแล้วเหรอพ่อสายพ่อเก่ามันเริ่มมาแล้วเหรอจะไปหัวในปูนั่นน่ะ
ซาซาเดอ
ไปเยอะ
ร์
อ่า ตัวที่เท่า ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่หกแล้วค่ะ
ตัวที่หกแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ออกได้ตัวหนึ่งก็ยืนนี่แหละ นาบี
อ่า
โอ้
วางเบาๆนะ
เราจะวางแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า โอ้โอ้วิ่งใหญ่เลย
นอนแล้ว
พับหมดแล้วอ่าเจ้าหมูน้อย
อื ม
เจ้าหมูน้อยเจ้าหมูน้อย
ไม่ต้องมาใกล้มากมันไปโฟกัส
เจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อ
เอานอนแล้ว
ย
ดินดินดินละ
นอนนอนนอน
อือหืออืมไม่ได้
ยังไม่มา
คลอด ลูบไปเรื่อยๆค่ะจนกว่ามันจะออก
อืมเขาลูกดันขึ้นมานี่ดึงดันให้มันออกตูดเออ
เป็นยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
มันดิ้นไหมคะ
มันไม่ดิ้นเลยค่ะ
อืม
ตัวแล้ว
หก น้ำมันขึ้นเลย
อะไรคะ
หมูไม่ขึ้นจากหลุมเลย
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ว่าถ้าที่จริงนะคะมันต้องออกสิบตัวนะคะ แต่อันนี้มันออกเจ็ดตัวค่ะ ไปดูต่อภาคสองนะคะ